สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอกันกับแกงเปรอะอีกแล้วนะคะ แกงเปรอะแกงรวม แกงนพเก้า ในแบบของบ้านเราค่ะ วันนี้เนี่ยเรามีผักหลายอย่างเลยนะคะ ได้หน่อไม้มาค่ะ เดี๋ยวเราจะจัดการหั่นแล้วก็ต้มนะคะ ได้มาหน่อสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็สดมากๆเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มแล้วก็ใส่เกลือ ต้มทิ้งน้ำสัก 2-3 ครั้งนะคะ ส่วนเครื่องแกงของเราในวันนี้เนี่ยเราจะใช้หอมแดงนะคะ หอมแดงมีพริก แล้วก็กระชาย ใครไม่ใส่กระชายจะใส่เป็นตะไคร้ก็ตามสะดวกค่ะ แล้วก็โขลกรวมกับข้าวเหนียวแช่น้ำจนนุ่มเลยนะคะ เป็นข้าวเบือ โขลกรวมกันก็จะได้เป็นเครื่องแกงค่ะ พริกเนี่ยเราจะใส่ทั้งพริกขี้หนู พริกแดงจินดานะคะ แล้วก็พริกหยวกลงไปด้วยค่ะ แต่ว่าจะไม่เผ็ดนะคะ ส่วนผักก็จะมีประมาณนี้เลย หน่อไม้ที่เราต้มไป 2 ครั้งแล้วนะคะ เราก็เอามาต้มกับน้ำใบย่านางอีกรอบหนึ่งค่ะ แต่ไม่ต้องทิ้งน้ำนะ เสร็จแล้วก็จะใส่เครื่องแกงที่เราโขลกเอาไว้ค่ะ พอเดือดดีแล้วเนี่ยรอให้หน่อไม้สุกนะคะ เราก็จะใส่ผงปรุง แล้วก็ผักต่างๆลงไปเลยค่ะ วันนี้ก็มีบวบงู มีพริกหยวก แล้วก็เห็ดต่างๆนะคะ ปรุงอีกครั้งหนึ่งด้วยน้ำปลาร้าปรุงรสค่ะ น้ำปลาร้าของเราในวันนี้เนี่ยเขาไม่เค็มนะคะ จะแค่นัวๆ เราก็เลยจะเพิ่มน้ำปลาลงไปค่ะ ปล่อยให้เดือดดีเลย ชิมให้ถูกใจก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก่อนจะยกลงเราก็จะใส่ชะอม ใบชะพลู แล้วก็ใบแมงลัก แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเปรอะของเราในวันนี้รสชาติเบาๆค่ะ ละมุนละมุนไม่เผ็ดมากนะคะ เพราะว่าตั้งใจว่าจะไม่กินกับข้าวมากมายนัก และอีกอย่างหนึ่งก็อากาศร้อนมากด้วยค่ะ ก็เลยไม่อยากจะกินอะไรที่มันเผ็ดมากเกินไปนะคะ ส่วนน้ำใบย่านางเนี่ยเขาก็เป็นมีฤทธิ์เย็นนะคะ ก็เหมาะกับร่างกายของเราในช่วงฤดูร้อนนี้ค่ะ โดยส่วนตัวก็กินเป็นน้ำเปล่าด้วยเหมือนกันค่ะ หวังว่าจะเป็นเมนูที่เป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่รับชมคลิป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ